หัวข้อวันนี้ก็เป็นตอบคำถามว่าแล้วโรคเบาหวานหายได้จริงหรือไม่นะครับ ผมลองขอซาวเสียง ความเห็นเกี่ยวกับโรคเบาหวานหายได้จริงหรือไม่ความเชื่อนะครับว่าใครคิดว่าโรคเบาหวานหายได้บ้างลองยกมือดูเลยครับ อ๋อก็มี นิดหน่อยนะครับแล้วใครคิดว่าโรคเบาหวานไม่มีทางรักษาให้หายขาดยกมือเลยครับ ส่วนใหญ่มีความเชื่อว่าโรคเบาหวานรักษา ไม่หายนะครับเราดูว่าความจริงเนี่ยมันมีวิธีการรักษาโรคเบาหวานให้หายขาดได้ เพียงแต่ว่าจุดนั้นแต่ละคนจะสามารถทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนหัวข้อวันนี้ผมจะพูด ถึงปัญหาการรักษาโรคเบาหวานในปัจจุบันนะครับแล้วก็ เคยคิดไหมว่าทำไมโรคเบาหวานต้องใช้ยามากขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนเคยใช้ยาเม็ดเดียวก็เป็น2เม็ด3เม็ดอย่างเดียว2อย่าง3อย่างจนกระทั่งถึงฉีดยาอินซูลิน นะครับแต่ทำไมคนบางคนใช้ยากินเบาหวานได้ตั้งนานไม่เห็นต้องปรับยาเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็เราจะทำไงให้หายจากโรคเบาหวานแล้วก็ หัวข้อที่แถมนิดนึงคือการป้องกันโรคเบาหวานซึ่งจะมี ภาคบ่ายของอาจารย์สถิตเขาจะมาพูดรายละเอียดเกี่ยวกับการป้องกันโรคเบาหวานอีกทีนะครับ ปัญหาโรคเบาหวานในปัจจุบันอันที่หนึ่งคือโรคเบาหวานเป็นโรควินิจฉัยง่ายนะครับเมื่อครู่ใครออกไปตรวจน้ำตาลปลายนิ้วรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นใช่ไหมฮะรู้ความเสี่ยงแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคนไข้เบาหวานส่วนใหญ่ไม่รับการวินิจฉัยนะครับ 50% ของผู้ป่วยเนี่ยไม่รู้ตัวว่าเป็นเบาหวานจะมารู้ตัวอีกทีก็เมื่อมีภาวะแทรกซ้อนทางตาทางไตละ นะครับ ทำไมอย่างนั้นเพราะว่า หลายคนที่เป็นเบาหวานเป็นมานานโดยไม่มีอาการเขาไม่มีอาการที่จะเตือนบอกว่าเป็นโรคเบาหวานเพราะฉะนั้นเขากว่าจะมาทีมันช้าจนกระทั่งเกิดโรคแทรกซ้อน อันที่สองการรักษาโรคเบาหวานมียาเยอะแยะเลยนะครับรวมถึงยาฉีดอินซูลินยามีเป็น10อย่างเราก็ดูในซุ้มของยาแล้วโอ้โหมียานู่นยานี่นะครับแต่ในความเป็นจริงคนไข้เบาหวานเรารักษาถึงเป้าหมายเยอะไหม เราบอกตั้งหมายถ้า A1C น้อยกว่า7ปรากฏว่าไม่ถึง 50% นะครับ30ก็เก่ง 30-50% ก็เลยตอบคำถามเอ๊ะโรคที่มันมียารักษาเยอะแยะเลยเนี่ยทำไมรักษาไม่ได้ตามเกณฑ์ อันที่3โรคเบาหวานป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้ไหมฮะ เป็นเบาหวานมีไตนะคุมเบาหวานดีคุมความดันดีคุมไขมันดีโรคไตจากเบาหวานก็อาจจะไม่เกิดโรคตาก็ไม่เกิด หัวใจสมองอาจจะไม่เกิดแต่เราเจอคนเบาหวานมี complication เยอะแยะไหมเยอะแยะเลยนะฮะผู้ป่วยเบาหวานเรามี complication เยอะเพราะฉะนั้นตอบคำถามว่าทำไมโรคซึ่งวินิจฉัยง่ายกับไม่รับการวินิจฉัยนะครับเพราะฉะนั้นเรารณรงค์และ15 ปี screening ประเมินดูว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่าคัดกรองเบาหวานและเริ่มรณรงค์เรารักษาเขาให้ดีแล้วก็เราทำไงให้สามารถจะป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานได้นะครับ อันที่สองทำไมโรคเบาหวานต้องใช้ยาเพิ่มขึ้นไหมเราเคยคิดดูไหม ก่อนหน้านี้ก็ใช้ยาเม็ดเดียวกลายเป็น2เม็ด3เม็ดแล้วทำไมคนนี้เขาถึงใช้ยาได้ตั้งนาน เราไม่อยากจะเพิ่มยาใช่ไหม ไม่อยากจะเพิ่มยาเบาหวานแล้วจะทำไงให้เรารักษาเบาหวานแล้วยังไม่พูดถึงหายนะเอาแค่โรคมันไม่ทรุดลงที่ต้องปรับยาเพิ่มก่อนดีกว่าใช่ไหม เราในเบาหวานมันมีหลายชนิดนะชนิดที่หนึ่งก็คือเบาหวานที่ ตับอ่อนไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ไม่มีอินซูลิน นะครับก็ต้องฉีดอินซูลินอันนั้นจะหายนี่ต้องปรับเปลี่ยนต้องผ่าตัดเปลี่ยนตับอ่อนซึ่งยากนะครับเราพูดถึงอันที่ง่ายกว่าก็คือเบาหวานชนิดที่2ซึ่ง ในช่วงแรกอาจจะมีการดื้อต่ออินซูลินตอนหลังอาจจะมีการทำงานของอินซูลินลดการทำงานของตับอ่อนลดน้อยลงนะครับเพราะนั้นก็เป็นโรคที่เป็นความติของตัวตับอ่อนที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมน้ำตาล นะครับ อันนี้เป็นภาพอาจจะดูบอกว่ายากนิดหนึ่งอันนี้ไม่ใช่เป็นภาพการทำงานของตับอ่อนว่าเราทำงานได้ดี 100% จะทั้งทำงานถึงไม่มีตับอ่อนเหลืออยู่เลยนะครับในเวลาที่เราเริ่มวินิจฉัยเบาหวานเราอยู่ตรงจุดนี้นะครับตับอ่อนตอนนั้นเราเหลือแค่ 50% เท่านั้นเอง แต่ก่อนเนี่ยตับอ่อนไม่สัก10-20 ปีก่อนเรามีตับอ่อนเต็มที่ 100% พอเป็นเบาหวานเนี่ยตับอ่อนเหลือแค่ 50% เราตกใจไหม เป็นเบาหวานเราตกใจไหม ไม่ค่อยตกใจนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยตับอ่อนเราหายไปครึ่งหนึ่งแหละ ถ้าเทียบกับโรคไตเป็นยังไงเราฟังอาจารย์อุดมตอนเช้าโรคไตถ้าไตเราสองข้างไตเราเหลือข้างเดียวตกใจไหมถูกขโมยไปหนึ่งข้างเอาตกใจหายไปครึ่งหนึ่งตกใจมากเลยไตเหลือข้างเดียวแหละแต่เวลาเราบอกโรคเบาหวานเนี่ยตับอ่อนคุณหายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยคุณบอกเพิ่งเป็นเบาหวานแต่ในขณะที่ความเป็นจริงเนี่ยตับอ่อนมันลดลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ impaired fasting glucose impaired glucose tolerance จนกระทั่งถึงเป็นเบาหวาน นะครับ แล้วก็เวลาผ่านไปนานขึ้นเนี่ยตับอ่อนที่เรามีอยู่ 50% เนี่ยมันก็ค่อยๆลดลงค่อยๆลดลงค่อยๆลดลง เรารู้ได้อย่างไรว่าตับอ่อนเราเริ่มลดลง ถ้าเราใช้ยาเดิมได้ผลต่อมายาเดิมไม่ได้ผล แสดงว่าตับอ่อนเราแย่ลงละ นะถ้าตับอ่อนเรายังดีเหมือนเดิมเนี่ยยากินเท่าเดิมต้องได้ผลเหมือนเดิมถูกไหมฮะ คราวนี้พอตับอ่อนเราลดลงเนี่ยยากินเท่าเดิมมันไม่ได้ผลเหมือนเดิมเพราะนั้นจึงต้องปรับยาเพิ่มขึ้น นะครับ ถ้าเผื่อเราดูว่า ทำไม เราต้องปรับยาเพิ่มขึ้นนะครับ ในความเป็นจริงคนไข้เบาหวานเนี่ยเขาควบคุมได้ดีกินยาเท่าดีเนี่ยควบคุมได้ดีตลอดก็คุมน้ำตาลได้ดีวันดีคืนดีเขาเริ่มไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโอ้ช่วงนี้กินเลี้ยงบ่อยช่วงนี้ไม่ออกกำลังกายช่วงนี้อ้วนขึ้นช่วงนี้ไม่ค่อยคุมอาหารยาเท่าเดิมคุมได้ไหม ไม่ได้แล้วก็ต้องมาถึงน้ำตาลสูงหมอเขาปรับยาเพิ่มใช่ไหมครับพอปรับยาเพิ่มแล้วได้ปรับลดไหม ไม่ได้ลดมันก็เพิ่มมันก็คุมได้ดีอีกสักพักหนึ่งวันดีคืนดีเราไม่ทำใหม่อีก มันก็ทรุดลงอีก ทรุดลงอีก ก็ปรับยาเพิ่มปรับยาเพิ่มก็คงได้อีกสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มเป็นวัฏจักรแบบนี้จน ตั้งเริ่มฉีดอินซูลินเพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูคนนี้เนี่ย ไม่ค่อยปรับยาเพิ่มเท่าไหร่แสดงว่ายังคงการคุมอาหารการออกกำลังกายการควบคุมน้ำตาลได้ดีเป็นเวลานานๆไม่ค่อยมีพฤติกรรมที่ไปในทางที่ตับอ่อนเสื่อม คราวนี้เราดูว่าตับอ่อนมันเสื่อมเพราะว่าอะไร นะครับตับอ่อนหรือ beta cell เนี่ยเราเสื่อมเพราะ3ส่วนใหญ่ๆ มันจะมีพูดถึงพิษจากน้ำตาลพิษจากไขมันแล้วพิษจากการอักเสบนะครับถ้าเรามีน้ำตาลเยอะตับอ่อนต้องทำงานหนักไหม กินน้ำตาลไปเยอะตับอ่อนต้องทำงานหนักเพื่อควบคุมน้ำตาลเพราะว่าหน้าที่ของตับอ่อนหลั่งอินซูลินเพื่อควบคุมน้ำตาลเหมือนกับเอางานมาให้เยอะเนี่ยมันก็ทำไม่ไหวนะ อันที่สองไขมันเยอะกินไขมันเยอะทำไมตับอ่อนมันแย่ ไขมันเยอะกินแล้วอ้วนไหม กินแล้วอ้วนนะกินแล้วอ้วนก็มีการดื้อต่ออินซูลินคนอ้วนนี่อินซูลินจะทำงานไม่ค่อยได้ผล เพราะฉะนั้นอินซูลินที่เคยได้หลั่งมา100ทำงานได้100เนี่ย ต้องสร้างมา200เพื่อทำงานได้เหมือนเดิม100เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตับอ่อนที่สร้างอินซูลินเพิ่มมาเป็น200นี่ทำงานหนักขึ้น ใช่ไหมเพราะว่าเรามีกระบวนการของการดื้ออินซูลินอยู่ อันที่3กระบวนการของการอักเสบนะครับถ้าร่างกายในคนอ้วนก็จะมีการอักเสบเยอะ เพราะฉะนั้นในกระบวนการของการที่ตับอ่อนมันเสียไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการกินเกินแล้วก็การอ้วนแล้วก็มีการอักเสบเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับอาหารการกินของเราและน้ำหนักเราเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะครับ อันนี้เขาดูถึงความตอบสนองของอินซูลินและความไวของอินซูลินกับ ไขมันที่หน้าท้องนะครับคือเรายิ่งมีไขมันหน้าท้องเท่าไหร่เนี่ยอินซูลินที่ออกมาเนี่ยยิ่งทำงานได้น้อยลงไปทุกทีทุกที นะครับยิ่งอ้วนยิ่งอินซูลินทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ เราบอกว่าถึงจุดที่เราเริ่มวินิจฉัยเนี่ยผ่านไปหลายๆปีตับอ่อนแล้วก็เคยมีอยู่50ก็ลดลงเหลือ40 30 20จนทั้งถึง อาจจะไม่มีพอที่จะควบคุมน้ำตาลจะต้องฉีดอินซูลินนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถชะลอการเสื่อมของตับอ่อนได้นะ ตับอ่อนแทนที่มันจะไปอย่างนี้เรื่องอย่างรวดเร็วนะสามารถจะไปอย่างนี้ช้าลงได้เนี่ย เราก็สามารถจะ เพิ่มยาช้าลงแล้วก็ จะฉีดยาช้าลงนะครับ ถามว่าตับอ่อนเราปริมาณตับอ่อนที่เรามีอยู่ 50% เนี่ยเราเพิ่มได้ไหม มันจะเป็นจะต้องเหลือ40 30ไปหรือว่ามันเพิ่มจาก50ก็เป็น60 70ก็ได้ ใครคิดว่าเพิ่มได้บ้างมีไหมฮะ แล้วใครคิดว่าเพิ่มไม่ได้ บางคนเขาคิดว่าเพิ่มไม่ได้แต่จริงๆแล้วตับอ่อนเพิ่มได้เหมือนกันนะฮะตับอ่อนเนี่ยมันก็เพิ่มได้ขึ้นอยู่กับการสร้างกับการทำลายนะครับเราคิดดูว่าเรามี ในอดีตเนี่ยถ้าเราพูดถึงตับอ่อนกับอาหารที่เรากินเนี่ยเปรียบเหมือนกับเรามีม้าแต่ก่อนเรามีม้าอยู่100ตัวเหมือนกับตับอ่อนเรามี 100% นะครับ เราต้องขนของอยู่ปริมาณ100ชิ้น จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ม้าตัวหนึ่งก็ขนชิ้นหนึ่งก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเพราะว่าขณะที่เรามีม้าเยอะเลยมีตับอ่อนดีเนี่ยการทำงานขนาดนี้ไม่ได้เป็นปัญหา แต่วันดีคืนดีม้าเราเหลือ50ตัว นะครับแต่ของเรายังเป็น100ชิ้นเหมือนเดิม อันนี้เป็นปัญหาแล้วเพราะม้าตัวหนึ่งต้องขน2ชิ้น เพราะนั้นตัวหนึ่งต้องขน2ชิ้นมันขนไหวไหม ขนไม่ไหวเราก็เคี่ยนมันบ้างนะเคี่ยนมันให้ไปถึงแต่พอไปถึงแล้วมันก็อาจจะไปถึงแต่มันอาจจะเหลือ30ตัว นี่ก็คือยกตัวอย่างว่า ในขณะที่คนเป็นเบาหวานมีโรคเนี่ย ตับอ่อนเราเหลือครึ่งหนึ่งละเรายังกิน 100% เหมือนเดิม มันไปได้ไหม มันก็ทำงานหนัก ทำงานหนักมันก็ไป ทำงานหนักมันก็ไปเร็วไปเร็ว เราทำงานที่โรงพยาบาล งานนี้ต้องทำงานอยู่100คนออกไป50คน เจ้านายยังให้งานมา100ชิ้นเหมือนเดิม คน50คนที่ทำยังไง คนมีที่ไปก็ไปนะ50คนก็เหลือ49 48 47มันก็ลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ขณะอีกกรณีหนึ่งบอก งาน100คน100คนทำงาน100ชิ้นแต่วันดีคืนดีคนหายไป50คนเจ้านายเห็นใจบอกงั้นอนุโลมเนี่ยงานจาก100ชิ้นเหลือแค่50ชิ้นก็พอคน50ชิ้นยังยอมทำต่อไหม ทำต่อก็ยังไม่รีบออกยังไม่รีบออกไปไหนก็ยังเหลือ50เหมือนเดิม นะครับเพราะนั้นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเผื่อเรามองอีกแง่หนึ่งเนี่ยม้าเราเหลือ50ตัวเนี่ยถ้าเราลดปริมาณให้มันทำงานน้อยลงเนี่ยเหลือแค่50ชิ้น ม้าแต่ตัวหนึ่งก็ขนชิ้นหนึ่งขนชิ้นหนึ่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ยังสบายดีนะม้ามันก็ยังเหลือ50ตัวเหมือนเดิม โรคมันก็ไม่ได้ทรุดลงใช่ไหม ถ้าถามว่าจาก50มันเพิ่มเป็น60 70ได้ไหมหรือว่ามันจะต้องเป็น50เหลือ40เหลือ30ส่วนใหญ่คิดว่าตับอ่อนไม่น่าจะเพิ่มได้ใช่ไหมแต่จริงๆตับอ่อนมันเพิ่มได้นะ เฮ้ยจริงๆแล้วเรารู้ว่าตับอ่อนมันเพิ่มได้จริงอ่ะ มีเคสให้เห็นไหมว่าตับอ่อนมันเพิ่มได้ คุณลองดูคนไข้เบาหวานที่คุณรักษาเนี่ย มีคนที่เคยใช้ยาเบาหวานอยู่แล้วค่อยๆลดยาเบาหวานลงเรื่อยๆมีไหม มี งั้นแสดงว่าเขาทำในพฤติกรรมที่ทำให้ตับอ่อนเขาดีขึ้น ทำให้ยาเบาหวานที่เขาใช้น้อยลงนะครับ เปรียบเหมือนกับทันที่ตับอ่อนมันเพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันมีการสร้างกับการทำลายอยู่ นะเราตับอ่อนในการสร้างของตับอ่อนในคนที่ไม่ได้เป็นเบาหวานเนี่ยไม่ได้ผิดปกตินะมันก็ยังสร้างเหมือนเดิมแต่มันถูกทำลายเร็วมากกว่าคนที่ไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรามีการทำลายตับอ่อนเยอะ นะครับ เราทำลายตับอ่อนเร็วมากเนี่ยแต่การสร้างเหมือนเดิม การทำลายมากกว่าการสร้างตับอ่อนจาก50ก็เหลือ40ใช่ไหมขณะกันตรงกันข้ามเนี่ยเราสร้างทั้งเหมือนเดิมแหละแต่เรามีการทำลายที่น้อยกว่ากระบวนการสร้างที่ปกติ แล้วก็มีตับอ่อนที่เพิ่มขึ้น เปรียบเหมือนกับเงินในกระเป๋าเราตอนนี้เรามี50บาทหามา100ใช้ไป100ก็เหลือ50เหมือนเดิม นะครับแต่เรามี50บาทเนี่ยหามา100ใช้ไป110เราก็เหลือ40ก็ติดลบไป แต่หามา100เราใช้ไปแค่กระเม็ดกระแมหน่อยใช้ไปแค่90มันก็50ก็กลายเป็น60เพราะนั้น ตับอ่อนก็ดีขึ้นบางคนเนี่ยสามารถจะลดยาลงเพราะว่าการทำงานของตับอ่อนก็ดีขึ้นซึ่งมีให้เราเห็นนะครับ ถ้าถามว่าถ้าดีขึ้นอย่างนั้นแล้วเนี่ยทำไงให้เบาหวานมันหายได้ นะครับ โอ้โรคมันอยู่กับเราตั้งบางคนเป็น5ปี10ปีจะให้หายปุ๊บปั๊บทันทีทันใดก็คงเป็นไปได้ยากนะครับ แต่มีวิธีหนึ่ง ทำให้โรคเบาหวานชนิดที่2ที่คนที่เป็นอ้วนๆที่เป็นเบาหวาน ถึงแม้จะต้องฉีดอินซูลินเนี่ย การใช้วิธีนี้ทำให้โรคเบาหวานหายภายใน7วัน เชื่อไหม7วันเป็นเบาหวานมาหลายปีต้องฉีดอินซูลินพอทำการรักษาโดยทีนี้ผ่านไป7วันไม่ต้องฉีดอินซูลินเลยไม่ต้องใช้ยาเบาหวานเลย 70-80% วิธีนั้นเราพอรู้ไหมคือวิธีอะไรนะ อันนี้เป็นวิธีที่มีอยู่จริงๆนะครับ คือการผ่าตัดลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นคนที่อ้วนๆมากๆเนี่ยผ่าตัดลดน้ำหนักอาจจะมีหลายวิธีนะแล้วกระเพาะให้เล็กลงทำให้กินน้อยลงผ่าตัดให้อาหารมันผ่านไปบ้างร่วมกับการผ่าตัดกระเพาะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเบาหวานหายได้ ถ้าหุ่นคุณแต่ก่อนเป็นอย่างนี้เป็นเบาหวานไหมโอ้หุ่นอย่างนี้เป็นเบาหวาน นะแต่หุ่นคุณเป็นอย่างนี้เป็นเบาหวานไหม ไม่เป็นนะไม่คนคิดว่าหุ่น slender อย่างนี้จะเป็นเบาหวานใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเขาสามารถเปลี่ยนจากหุ่นแบบนี้ได้มาเป็นหุ่นแบบนี้ได้ เบาหวานเขาก็หายได้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการผ่าตัดลดน้ำหนัก นะครับและถามว่าเอ๊ะอย่างนั้นเราไม่ทำผ่าตัดลดน้ำหนักแต่เราพยายามลดน้ำหนักเยอะๆ เบาหวานหายได้ไหม ได้ มีคนไข้ผมคนหนึ่งน้ำหนัก80กิโล รักษาเบาหวานเอกชนเสียค่ายาเดือนละ 2,000 กว่าบาท พอมาหา เขาปรับเปลี่ยนใหม่คุมอาหารแล้วก็เอา 2,000 กว่าบาทนี้ไปเข้าฟิตเนสส่วนค่ายาก็เข้า30 บาทบัตรทองประกันสังคมไม่ต้องเสียตังค์เอาเงินที่จะจ่ายเงินไปเข้าฟิตเนสแทน ตอนหลังน้ำหนักจาก80เหลือ60แล้วเขาก็ไม่ต้องกินยาเบาหวาน นะครับ ถ้านั้นถามว่าเบาหวานหายได้เพราะว่าอะไรทำเบาหวานถึงหาย นั่นคือวิธีการที่จะทำให้เบาหวานหายจะมีอยู่3ส่วนนะครับ คือเรารู้ว่าน้ำตาลที่สูงเนี่ยมันทำให้เกิด ภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานละนะครับตาไตเท้าเส้นประสาทเสื่อมนะฮะ หลอดเลือดใหญ่ๆหัวใจเดี๋ยวอาจารย์นภาจะมาพูดต่อหัวใจกับเบาหวานอาจารย์ดำรงวิทย์จะมาพูดสมองกับเบาหวานนะครับอาจารย์สมเกียรติจะมาพูดเรื่องเท้ากับเบาหวานโหเบาหวานน้ำตาลมันขึ้นมันไม่ดีมันเกิดโรคแทรกซ้อน แต่ถ้าเผื่อเรา กินนะ ใช่ไหม น้ำตาลสูงส่วนหนึ่งเกิดจากการกินถูกไหม ถ้าเรากิน อย่างถูกกับโรคมีความรู้ อะไรกินข้าวกล้องนิดหน่อยกินผักเยอะๆกินปลาเป็นหลักกินผักเป็นประจำเครื่องดื่มขอเป็นน้ำเปล่าไม่มีขนมหวานไม่มีผลไม้หวานจัด น้ำตาลจะขึ้นไหม ไม่ค่อยขึ้นนะใช่ไหมแต่คนหนึ่งกินน้ำหวานน้ำอัดลมน้ำต่างๆผลไม้เป็นโล น้ำตาลขึ้นไหม ขึ้น นะครับเพราะนั้นถ้าเขามีความรู้เกี่ยวกับการกินเนี่ยกินให้เหมาะกับโรคนะครับ กินข้าวกล้องเป็นกินข้าวกล้องปริมาณไม่เยอะกินผักเยอะๆกินปลานิดหน่อยเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าเป็นแอปเปิ้ลเป็นอย่างหนึ่งผลไม้เป็นแอปเปิ้ลเป็นฝรั่งเป็นส้มซึ่งไม่หวานมาก นะครับเพราะนั้นน้ำตาลเขาหายไปเยอะแล้ว แต่ถามว่ามีคนที่มีความรู้เกี่ยวกับการกินเยอะไหม รู้ว่าโรคเบาหวานต้องกินยังไงรู้เยอะ แต่ว่ารู้หมดอดไม่ได้ รู้ทุกอย่างกินทุกอย่างเหมือนกันเพราะนั้นการที่เขาจะควบคุมการกินได้เนี่ยมันต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวสติ ใช่ไหมมีความรู้อย่างเดียวไม่มีสติ เบาหวานหายไหม เบาหวานไม่หายเพราะฉะนั้นมีสติคอยควบคุมสติคือการรู้ตัวก่อนทำอะไร ถ้าเรารู้ตัวก่อนที่จะไปกินนู่นกินนี่รู้ตัวว่าเป็นเบาหวานนะมีสติคอยควบคุมกินเท่านี้ก็พอกินให้เหมาะกับโรค น้ำตาลก็ไม่ค่อยขึ้นละใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่คนหนึ่งจะหายเนี่ยต้องมีทั้งความรู้เกี่ยวกับโรคและมีสติคอยควบคุมการกิน นะครับนอกจากกินแล้วยังไม่พอต้อง ใช้ก็คือออกกำลัง นะครับเรามีคนไข้เบาหวานกี่คนที่อ้วนๆออกกำลังกายวันละชั่วโมงหนึ่งมีไหม ทุกวันวันละชั่วโมงชั่วโมง มีน้อยใช่ไหม มีน้อยส่วนใหญ่จะนอนซะมากกว่าใช่ไหม ครึ่งชั่วโมงยังหายากเลยแต่ว่าการออกกำลังเนี่ยเป็นกระบวนการหนึ่งของการหายก็คือนอกจากเรากินให้เหมาะกับโรคแล้วเราใช้ให้เยอะๆน้ำตาลที่เรามีอยู่ในร่างกายถูกเอาไปใช้เผาผลาญเป็นพลังงานในการออกกำลังน้ำตาลเราลดลงไหม ลดลง แต่คนที่เบาหวาน กินน้อยใช้เยอะและเบาหวานเขาหายแล้วหรือยัง ยังนะเขาอยู่กับเราหลายปีเนี่ย มันยังมีตัวที่3ซึ่งตัวที่3ถ้าคุณกำจัดมันได้เนี่ยจะไปสู่กระบวนการการหายก็คือ ตัวเก็บ คือไขมันมันเก็บไว้ที่ เราเก็บไขมันไว้ที่พุงใช่ไหมแล้วไขมันมันก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เพราะฉะนั้นบางทีคนไหนอ้วนๆเนี่ยบอกกินอะไรก็ไม่เห็นกินเลย นะออกกำลังกายก็ออกทำไมน้ำตาลมันยังอยู่อ่ะ เพราะว่าคุณเก็บตัวไขมันที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลไว้อยู่เพราะในตราบใดที่มันยังมีตัวเก็บอยู่เนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ ถามว่าทำไมถึงมีตัวเก็บ ทำไมถึงเราต้องมีการเก็บเป็นไว้ไขมันที่พุงด้วยล่ะ ในอดีตสมมติสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ในอดีตสัตว์ทั้งหลาย เสือสิงห์กระทิงแรดสิงโตเนี่ยจับ หาอาหารกินวันหนึ่งหยุดอยู่อีก3 วันแล้วค่อยไปหาใหม่ พอมันมีกินบ้างไม่มีกินบ้างหิวก็ไปหากินมันก็ต้องเก็บไว้เผื่ออดอยากใช่ไหมครับ ในคนก็เหมือนกันนะเผื่อว่าอดอยากใช่ไหมวันใดคืนดีไปติดเกาะมีน้ำเปล่ากินไม่มีอาหาร7 วันยังไม่ตายเลยเพราะเราเก็บไปเยอะ เราทันสมัยฉลาดวรฉัตรไปประท้วงรัฐบาลทันไหม ทันใช่ไหมไปประท้วงอดข้าวประท้วงรัฐบาลตั้งหลายรอบก็ไม่ตายเพราะเขามีตัวเก็บเขาไว้อยู่ นะครับเพราะนั้นเราก็มีเมื่อเรากินเยอะกว่าการใช้แล้วก็เก็บไว้ยามที่เราอดอยาก แต่ตลอดผ่านมา 40-50 ปีเราไม่เคยอยู่ในสภาพอดอยาก เราไม่เคยไปประท้วงรัฐบาลเราไม่เคยอยู่ในภาพไปติดเกาะเรากินมากกว่าใช้แล้วก็เก็บจนกระทั่งเกิดโรค เก็บจนกระทั่งไขมันมันเยอะเกินมันก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลเบาหวานก็มา เรากินมากกว่าใช้เก็บจนกระทั่งเกิดโรคเพราะนั้นสุดท้ายเราต้องทำลายตัวเก็บ ทำลายตัวเก็บก็คือ เราต้องกินน้อยกว่าใช้เราต้องลดน้ำหนักตัวอยู่ในน้ำหนักตัวที่เหมาะสม นะครับจะเห็นว่าคนไข้เบาหวานส่วนใหญ่เนี่ยน้ำหนักคำนวณแล้วเกินกว่าที่ควรจะเป็นเยอะนะครับถ้าเขาอยู่ในน้ำหนักตัวที่เหมาะสมได้ก็ดี นะ เราเห็นเครื่องดื่มเนี่ยมีน้ำตาลเยอะแยะเลยเกินความต้องการของเราบอกกินไม่เกินวันละ6 ช้อนชา นะครับแค่บางทีน้ำผลไม้1กล่องก็จะเกินละนะ กาแฟ ยี่ห้อดังนะฮะ อันนี้ เขามีอยู่กินแก้วเดียวเนี่ยไปแล้ว430แคลอรี่เกินที่ความต้องการไหม นะเกิดจาก อย่างเดียวก็ถ้าเราลดอย่างนี้ได้ก็ลดไป430ละถ้าเราไปกินกาแฟดำเนี่ยเหลือแค่25แคลอรี่ นะ อาหารต่างๆดีที่สุดก็กลายเป็นน้ำเปล่าเราบอกสามสอต้องอาศัยสกัดสะกดสะกิดใช่ไหมฮะ แต่ในความจริงมันตรงข้ามกับสกัดสะกดสะกิด นะครับแทนที่เราจะสกัดลูกหลานก็ซื้อของหวานมาให้กิน ซื้อมาให้กินแล้วก็คนไข้ก็สะกดจิตใจตัวเองไม่ไหว แทนที่สะกิดกันบอกนั่นกินนะ บอกสะกิดกันบอกจะกินเยอะเลยนะ ก็บอกนานๆกินทีกินเข้าไปใช่ไหมมันตรงกันข้ามกับสกัดสะกดสะกิดเราต้องมีอายตนะ6นะครับมองเห็นสิ่งที่มันควรจะเป็นเราบอกเห็นรถขายทุเรียนราคาถูกขับผ่านไปง่ายกว่าที่ซื้อมาแล้วไม่ให้คนไข้เบาหวานกิน เราต้องอ่านฉลากผลิตภัณฑ์เป็นนะครับ เหมือนกับพอเรารู้จริงๆแล้วเนี่ยเห็นขนมเค้กมันน่ากินใช่ไหมฮะ มันก็บอกว่ากินแล้วน่าจะอร่อยนะแต่พอเรากินไปมันก็เกิดน้ำตาลขึ้นไขมันขึ้นเกิดโรคหัวใจหลอดเลือดต่างๆแต่เขากินอย่างมีสติแล้วเขาก็บอกว่า ไขมันนี่ตัวเค้กมันมีอะไรมันก็มี trans fat มันมีไขมันอิ่มตัว simple sugar low fiber แป้งอะไรนะไม่เห็นดีสักอย่าง งั้นไม่กินดีกว่า เพราะงั้นไม่กินน้ำตาลเขาไม่ขึ้นเพราะนั้นการที่มีสติกับไม่สติมันต่างกันใช่ไหม เหมือนกับว่าอะไร เรามีปลาอยู่ในบ่อปลาตั้งหลายตัวเนี่ยปลาตัวหนึ่งมันเห็นเบ็ดมันเหยื่อมันก็บอกน่ากินและอร่อยอิ่มไปอีกมื้อหนึ่งแต่สุดท้ายมันก็ถูกเหยื่อกินเหยื่อแล้วก็ถูกจับไปเป็นอาหาร ถามว่าปลามันคุ้มไหมที่ เอาชีวิตตัวเองไปแลกกับความอร่อยเพียงเล็กน้อยนิด ใช่ไหมฮะ คนไข้เบาหวานอยู่กับ complication บอกอร่อยมันอร่อยเดี๋ยวเดียวที่กินเมื่อวานวันนี้มันก็ไม่อร่อยแล้วลืมไปแล้วใช่ไหมฮะแต่เวลาเบาหวานขึ้นตามยังอยู่กับเราไปตลอดนะฮะโรคไตก็ยังอยู่กับเราไปตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใจหายก็ต้องอยู่3ส่วนนี้กินน้อยกว่าใช้แล้วก็ค่อยๆทำลายตัวเก็บทั้งหลาย อันนี้ผมอาจจะต้องข้ามไปเร็วนิดหนึ่งนะครับเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะ เราเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหมรุ่นใหม่ ไล่นอนทำงานใช่ไหม เวลาเราบอกมีเครื่องออกกำลังกายมีสุนัขพาไปเดินเล่นแล้วก็ ให้ออกกำลังกายได้ให้สุนัขออกกำลังกายเป็นเครื่องออกกำลังกายแล้วเราก็ยังนั่งดูทีวีแล้วก็ ดื่มโค้ก แล้วก็ยังอ้วนเหมือนเดิม นะครับเพราะนั้นเบาหวานหายได้ถ้าคนนี้ ตอนนั้นคุณน้ำหวานน้ำหนัก300กว่าโล เขาผ่าตัดน้ำหนักตอนนี้เหลือแค่87ยิ้มได้ละ แต่ว่าคุณน้ำหวานแกลดน้ำหนักไป200กว่าโล แต่เขาบอกผ่าตัดลดน้ำหนักนะ แต่ถามเราเถอะว่าเราลดได้สัก5กิโลแล้วหรือยัง นะครับแต่เขาลดไป200กว่าโลละนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีรายการ Biggest Loser เขาแข่งขันประกวดการลดน้ำหนักดูนะว่าใครลดน้ำหนักเยอะจะได้รางวัล จากคนอ้วนๆก็ทำให้ผอมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ก็สามารถทำได้นะครับคนแก่ลุงเจอรี่ในตอนแรกไปออกรายการเนี่ยวันแรกเป็นลม ไม่ไหวแต่แกก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆจนทั้งจบการแข่งขันลดน้ำหนักไปเยอะจากเคยกินยาวันละ5อย่าง เบาหวานความดันไขมันตอนหลังไม่ต้องกินยาสักอย่างแล้วแข็งก็แข็งแรงกว่าเดิมทั้งที่เขาไม่ได้กินยา นะครับ อันนี้สื่อนอกเคยได้อ่านข่าว M2F ไหมฮะคุณเมสันเนี่ย เป็นคนอังกฤษน้ำหนัก100 กว่าโลเนี่ย ไปเจอหมอหมอบอกว่าจะตายใน5 ปีเพราะคุณโรคมันเยอะ ก็เปลี่ยนมาเมืองไทยก็มาฝึกมวยไทย นะครับเพื่อไม่อยากจะรักษาชีวิตให้เป็นตามคำพูดของหมอสามารถลดน้ำหนักได้จนเหลือ147นะครับแต่ก็ใน9 เดือนแล้วเขาทำอะไรนะครับเขาบอกเขาวิ่งทางวันละ10 กิโลทุกวันในตอนเช้ากินข้าวซ้อมมือเน้นผักผลไม้แล้วก็ต่อสู้ด้วยมวยไทยวันละ 3-4 ชั่วโมง ถามว่ามีคนไข้เบาหวานเราทำแบบคุณเมสันไหม มีน้อยใช่ไหมเบาหวานมันหายได้แต่ว่าคนที่ไม่ยอมทุ่มเทไม่ยอมเสียสละจนทั้งถึง เป็นแบบคุณเมสันคุณเมสันแกก็บอกว่า เจอเพื่อนตกใจกันใหญ่เลยนะว่าเหตุการณ์ที่เขาเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่เมสันเขาก็เดินทางกลับไปฉลองคริสต์มาสที่บ้านเกิดก็ประกาศกลับมาประเทศไทยอีกเพื่อปั่นจักรยานระยะทางไกลหลายร้อยกิโลจากภูเก็ตถึงกรุงเทพในเดือนมกราคมปีหน้าเพื่อระดมเงินบริจาคช่วยเหลือเด็กพิการ ในประเทศไทย อันนี้เป็นคนต่างชาติคนหนึ่งนะครับ เขาบอกผมมีชีวิตอยู่ได้เพราะมวยไทยกำลังใจมหาศาลที่ผมได้รับจากคนไทยหลายคน แล้วก็ถึงเวลาผมต้องตอบแทนอะไรประเทศไทยบ้าง ขณะที่คนไทยเรากำลังนอนสบายกับความอ้วนของเขาอยู่ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นความจริงบอกว่าโรคไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณนะที่เขาโฆษณาบอกโรคไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณ แต่คุณเป็นคนสร้างโรคขึ้นมาเองพฤติกรรมการทานคุณไม่เหมาะสมคุณไม่ได้ มาออกกำลังกายคุณยังเมนเทนเรื่องน้ำหนักตัวที่คุณอ้วนอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถให้โรคจากคุณได้ถ้าคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเบาหวานวิธีการมันหายมันมี เพียงแต่ว่าเราได้ทุ่มเท เพื่อไปสู่วิธีการนั้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องข้ามไปบ้างนะการรักษาเบาหวานจริงๆไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนยาหรือให้ความรู้เท่านั้นนะครับแต่ต้องเป็นการเปลี่ยนผู้ป่วยให้เขาสามารถดูแลตนเองได้ จากที่เราไม่มีความรู้มีความรู้และปฏิบัติจนชั่ววันเหมือนไม่ถูกบังคับนะครับคนไข้เบาหวานที่ดีก็จะ เปลี่ยนหมอไปก็ยังรักษาเบาหวานได้ดีอยู่นะครับ การป้องกันเบาหวานเราต้องป้องกันหรือเปล่านะครับ เราก็บอกกลุ่มเสี่ยงอย่าเกิดโรคกลุ่มโรคอย่าเกิดภาวะแทรกซ้อนกลุ่มเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่าเป็นรุนแรง นะครับถามว่าคนอ้วนคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาน้ำตาลยังดีไขมันก็สูง BMI ก็สูงแต่เขามีความเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานมากกว่านี่คนอ้วนนะครับมีความเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานมากกว่าคนผอม นะครับโดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์สูงถ้าเกิดน้ำหนักน้ำตาลเขาเริ่มใกล้ๆ100เนี่ยยิ่งความเสี่ยงสูงแต่ใกล้ๆ100นี่ยังปกตินะแต่ความเสี่ยงสูงมากกว่าคนที่น้ำตาล86ถึงประมาณ8เท่านะครับเพราะนั้นบอกว่าน้ำตาลปกติแต่ใกล้ๆ100นี่ไม่ค่อยดีนะต้องเริ่มปรับเปลี่ยนแล้วนะครับหรือถ้าเผื่ออ้วนเนี่ย น้ำตาลใกล้ๆ100ก็จะมีความเสี่ยงสูงกว่าคนที่ผอมๆนะเพราะนั้นเราก็ต้องประเมินความเสี่ยง อันนี้บอกเรามีเด็กอ้วนมากขึ้นนะครับตอนนี้เปรียบเหมือนกับอะไรนะ เป็นนักศึกษาพยาบาลนี่เป็นพยาบาลตรงนี้เป็นหัวหน้าพยาบาล <laughs> แสดงว่าเป็นความจริง เพราะบอกงานมันเยอะงานมันเด็กๆงานมันเยอะกินน้อยพออายุเยอะขึ้น งานน้อยกินเยอะอ้าวเรามีเด็กอ้วนแมคโดนัลล์เรากินเครื่องดื่มหรือเราก็ถือน้ำกาแฟเย็นน้ำโค้กมาคนละขวดนะครับเราต้องอยู่ที่ target เราให้ได้ขอให้ทุกคนยืนขึ้นก่อนจะจบแหละนะ เดี๋ยวทุกคนรับรองได้นั่งลงทุกคนนะครับยืนก่อนนะครับถ้าใครมีสิ่งที่กล่าวก็สามารถนั่งลงได้นะครับ อันแรกคือใครน้ำหนักเกิน BMI เกิน23บ้างนั่งลงได้ครับใครรู้ตัว BMI เกิน23นั่งลงได้ ใครมีญาติสายตรงเป็นเบาหวานพ่อแม่พี่น้องลูกเป็นเบาหวานนั่งลงได้นะครับ ใครมีความดันสูงไขมันสูงนั่งลงได้ครับ ใครเคยเป็นเบาหวานช่วงตั้งครรภ์นั่งลงได้ ใครเคยตรวจน้ำตาลแล้วเริ่มผิดปกตินั่งลงได้ ใครอายุเกิน45ปีนั่งลงได้ เพราะฉะนั้นเราขอปรบมือให้กับคนที่ยืนอยู่จะเห็นว่าที่ยืนอยู่เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่ำต่อเบาหวานเพราะฉะนั้น คนที่นั่งเนี่ยต้องไปรีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นการด่วนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้เนี่ยคุณต้องเริ่มที่ตัวคุณเองนะเราบอกว่า เราเป็นพยาบาลเป็น educator เนี่ย เราไม่ใช่ไปบอกคนไข้เราต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนนะครับเริ่มตรงนี้เริ่มจากเวลานี้แล้วก็หยุดพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูอะไรหลินปิงอะไรอยู่เรื่อยๆนะนอนอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นเวลาถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้วครับ ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้สำหรับโรคเบาหวานหายได้จริงหรือไม่ขอบคุณครับ